จริงๆอ่ะวันนี้เราควรจะต้องลง คลิปที่เรียกว่าอัปเดตของใส่นะครับ ซึ่งไม่ทัน ทุกคน ไม่ทัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเปิดในนี้เลยแล้วกัน นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเพื่อนให้ไปรับที่ทำงานเนี่ย เดี๋ยวแอดจะ ต้องลงทันทีแล้วประมาณนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรา มาดูอัปเดตของใส่ เดือน 9 กันนะครับว่าแอดไปถึงไหนละแต่ว่าจริงๆแอดหยุดเอาไว้นะ อ่ะ เรามาดู status ก่อน status เลข damage ครับ magic attack 2,491 นะครับ attack rate ครับ 5,943 ยังยิงบอสปีกบล็อกอยู่เลย ยังหงุดหงิดชิบหายเลยตัวนี้นะ จะทำ rune attack rate เพิ่มแล้ว crit rate ครับ 64/64 ก็คือดัน max ด้วย ดัน rate ด้วย ตอนนี้มันคือพอดีเป๊ะนะ แล้วก็ critical damage ครับ 217 ค่อนข้างเยอะ เอาตรงๆ ถ้าคุณเทียบกับแอม 44 ครับ อันนี้น้อย นะ น้อยจริง อันนี้น้อย 1 ใน 4ยังไม่ได้เลยนี่แบบสูตร 15 เป็นสูตรที่กากมาก เอาตรงๆนะ แล้วก็ penetration 201 ครับ ประมาณนี้ นี่คือหน้าโจมตี ส่วนฝั่งป้องกันเนี่ย จริงๆ ฟอสกันไม่ต้องไปซีเรียสฝั่งป้องกันมากก็ได้ แต่ว่าคุณดูไว้เป็นแนวทางแล้วกันนะครับ ฝั่งป้องกันเนี่ย def 2,600 นะครับ def rate เนี่ย 5,100 อันเนี้ยโอเค ไม่มียาเจม คุณนึกว่ามียาเจมตอนแรกนะ ที่เหลือเนี่ยก็ดู reduce แล้วกันครับ 477 กับค่าปฏิเสธจากเกาะแค่ 64 หน่วยนะครับ ประมาณนี้ ของในตัว นะครับ หลักๆเลยเนี่ย ไอ ประดับเนี่ย กำไรเจาะเกาะเนี่ยเป็น2ข้างแล้ว ถ้าเทียบจากคลิปเก่านะครับ พวกนี้มันเป็นของเช่านะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าปกติแล้วเนี่ยมันจะไม่มี ตัวพวกนี้ อ่ะ เนี่ยไม่มี แค่นี้ นอกนั้นอ่ะ มีอยู่ มันอาจจะมีบางชิ้นเช่าก็จริงนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วก็กดได้ครับเอสมีบวก4อยู่ในคลัง ประมาณนั้น แล้วก็ที่เหลือเนี่ย หัวเนี่ยจะเป็นหัวเลย16 ซึ่งสอนไปแล้วนะครับ ในแนวทางการทำหัวใจ FG Final ในช่องนี้เลยนี่แหละนะครับ ว่าทำไมถึงต้องทำหัวเลย16 อัพเป็นหัวเลย18 ลองไปดูตรงนั้นแล้วกันนะ คุณจะได้เข้าใจครับ ซึ่ง เสื้อเนี่ย พอเราทำหัวเลทเสื้อก็ต้องอัด max rate ขึ้นมา เพราะว่ามันจะได้ทันกันนะครับ แล้วก็มือก็จะเป็น max rate เหมือนกัน นะครับ แล้วก็อย่าหาทำมือ max rate 2รูนะ มันเสียดายของนะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะทำ max rate 2รูจริงไปทำด้วยเสื้อนะ ประมาณนี้ อาวุธครับ ชิ้นเดิม นะ ฟาทันบวก15เหมือนเดิม อันนี้ก็เป็นฟาทันเหมือนกันครับบวก10ยังไม่ได้เปลี่ยน แหวนก็เดิมๆนะครับ แอดไม่ต้องกดให้ดูนะ เพราะว่ามันยังไม่มีการอัปเกรดนะครับ รองเท้าก็อันเดิมครับแต่ว่าตีติด x2 ละ แค่นั้นเอง ที่เหลือก็ไม่มีอะไรครับ costume แม้ยังไม่ได้ทำเลย Rune นะครับ rune เนี่ยจริงๆเสร็จไปเยอะแล้วนะครับ หลักๆเลยที่อัดก่อนเลยเนี่ยจะเป็น rune Final Damage Reduction นะครับก็คือ Final Damage Decrease ถ้าพูดกันตรงๆมันก็คือการหัก damage ตรงปลายนั่นแหละเวลาที่คำนวณ damage เสร็จแล้วอะ ตัวนี้มันคือตัวหัก damage นะครับอันเนี้ยเรียนตันไปแล้ว ส่วนที่ยังไม่ตันเนี่ยคือ Final Damage Increase นะครับหรือ Final Damage Up ประมาณนั้น แต่พยายามทำให้ตันนะครับ แต่ rune หลัก2 rune ต้องเรียนก่อนนะ คือ 1 ดูดเลือด2 Max Rate นะครับ แล้วก็ rune Magi Amp นะครับตันแล้ว แล้วก็ rune Reduction นะครับ เพราะว่า rune Reduce เนี่ย ถ้าไม่เรียนตัวนี้หลังๆ ไม่ค่อยมีประโยชน์แล้ว ประมาณนี้ แล้วก็เรียน rune mana อันนี้แอดเองครับไม่เสร็จนะ น่าจะตันที่เลเวล15ถ้าจะไม่ผิด นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าบอสหลังๆเนี่ยมีหัก mana แล้วนะ อันนี้แอดคือ spoil ไว้นานแล้ว เพราะนั้นเนี่ย ควรจะทำได้แล้วนะครับสำหรับ FG แค่เรียน rune mana ก็คือ mana คุณเกิน1,500เนี่ยคือเล่นได้แล้วครับ ที่เหลือก็ตามนี้ครับ มันยังอัพไม่เสร็จนะ มีแค่ rune critical damage ที่อัพเสร็จแล้ว ประมาณนั้นเบเนต rune ไม่มีนะ สมุดเนี่ยทำสเปซสปะนะ เพราะนั้นแอดว่าไม่ต้องเข้าไปดูดีกว่านะ มันมั่วๆจริงๆนะ ปีกเวล16ครับ ที่เหลือยังไม่ได้อัพอะไร แค่นี้เลย ที่แอดลงดันได้เยอะเนี่ย แอดเอาไปลงทหารรับจ้าง หยวน กับ อีลีน่าตัน มันเลยดึงประสิทธิภาพได้เยอะหน่อย นะครับ ประมาณนี้นะครับ อัปเดต ของใส่เนาะ ประจำเดือน9นะของตัว FG ตัวนี้ แค่นั้นเลย มีใครจะถามอะไรอีกไหมนะเดี๋ยวเผื่อว่าเพื่อนให้ไปรับนี่ กูน่าจะได้ไม่ถึง 20 นาทีนะ ใส่ตามงบไปก่อน เดี๋ยวโดน demo อีก ผมก็รอเปลี่ยน demo แหละพี่ คือจริงอ่ะ ไอเนี้ยเดี๋ยวผมดูก่อน เดือนหน้าผมอาจจะ อัพให้มันไปบวก15หรือไม่ก็เดี๋ยวดูราคาของพาราเดียมก่อน เพราะว่าผมจะเปลี่ยนได้อยู่ ค่านี้มันจะเป็นแค่บวก10ประมาณนั้น ถ้าเกิดว่า ดูแล้วมันยังแพงเกินไปก็อาจจะไม่เปลี่ยน อาจจะไปหาบวก15ถูกๆใส่เอา ประมาณนั้นเผื่อว่าทำ Epic Boost แล้วก็ที่เหลือผมต้องดูก่อนว่ากิจกรรมมันมายังไง ประดับมันจะสุ่มอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ย โอ้มันหลายเรื่องอะ จริงๆจริงๆแล้วเนี่ยอยากใส่เนี่ยพวกนี้เซ็ต10หมดเลยเนี่ย ขนทองขนดำขัดไฟอะไรขัดไฟอะไรล่ะขัดเสกนะฮะขัดเสกคออย่างเงี้ยอยากใส่เซ็ต10หมดเลย เอาตรงมันจะได้พื้นฐานหน่อย อันนี้มัน stat มันยังเบามากนะตอนเนี้ย